ฮัลโหลครับ
เอ่อเรียกผมมาใช่ไหม
อันนี้ใครน่ะ
พีเคครับ
อ๋อ PK เหรอ เรารู้ปะเนี่ยรถรถเราอ่ะ
ใช่ครับ รถผมโดนแจ้งความอ่า
ใช่ครับ ไหนมามานี่ครับมานี่มา คุยนอกสภาเดี๋ยว เดี๋ยวจะได้มีอะไรมาแบบ แทงเชิงแม่งตรงเนี้ยแหละไอ้เหี้ย เรารู้ไหมว่ารถของเราอ่ะไปปล้นโดนไดมอนด์เฮด
เพิ่งทราบเนี่ยแหละครับ
อืมนั่นแหละครับ
เพราะผมจำได้ว่าผมเข้ามาสักประมาณหกโมงแล้วก็เบิกมาให้น้องใช้ ที่แลนด์นะฮะ แล้วผมก็ออกไปข้างนอก
อืม
โดนอะไรไปบ้างเหรอครับ
ก็คือมาเบิกไปแล้วก็ออกออกไปข้างนอกเลยเหรอ
ใช่ครับ
คือเบิกเบิกให้ตอนประมาณกี่โมงครับ
ช่วง หกโมงนิดๆนะฮะ
แล้วก็ออกไปแล้วก็เพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ
แล้วผมก็ใช่ครับก็เห็นประกาศผมก็รีบเข้ามาช่วงหลังรีสี่ทุ่มเนี่ย
อ๋อเพิ่งเข้ามาหลังรีสี่ทุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม คืองี้น้องโดนโดนไปแล้วก็ เออเดี๋ยวผมผมไปเล่น airdrop ก่อนได้ไหมไปรอผมที่กาลาดกลางก่อนก่อนนะครับ เรียกปะ ไปรอผมกาลาดกลางครับ
อ่ะ เดี๋ยวทักผมมาก็ได้ครับ
ไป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 รอเลยครับไปรอเลยไหนเดี๋ยวจบ
สอง
airdrop ผมไป
อ่าได้ครับ
ครับ แล้วแล้วเรามีอาวุธอะไรบ้างครับ
ไม่ได้ขึ้นเลยครับ
ไม่มีอาวุธเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืมไม่มีอาวุธเลย
ใช่ครับ
พี่รอยเขาแคปตู้แคปอะไรก็ได้นะเผื่อเขาโกหก
ได้นะครับ
คืองี้รถคันเนี้ยมาปล้นน้องผมมาเจมึงโดนคันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่คันนี้เลย
อืม
สีนี้เลย
สิบสองค่ะสิบสองสิบสี่ฮะ
ใช่ครับคันนี้
อืมครับ
ครับมีใครจบจากไหม
อืม คือตามตามปกติของของโจรแล้วอ่ะคือเจ้าของรถมันจะซวย
ใช่ลงหมดเลย
อันนี้ผมไม่รู้ว่าคุณไปปล้นหรือว่าคุณไม่ปล้นผมไม่รู้นะแต่สุดท้ายอ่ะรถคันนี้คุณเป็นเจ้าของ
ครับ
ทีมน้องผมอ่ะโดนปล้นไปเจ็ดอัน
เจ็ดอันครับ
คือตอนเนี้ยคุณจะรับผิดชอบยังไงครับ
อืมต่อให้ผมแจ้งตำรวจว่า รถหลุดแล้วเนี่ยเหรอครับว่ามีคนขโมย
ใช่ครับสุดท้ายมัน มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะผมไม่ได้ไปซื้อเรื่องคุณที่สภาผมไม่ต้องผมไม่ต้องการหลักฐานจากจากตำรวจตรงนั้นอยู่แล้ว
อืมแต่เมื่อกี้ผมโทรถามปรึกษาสอครับเขาก็บอกว่าถ้าแจ้งความไปแล้วครับมันไม่สามารถมาซื้อเรื่องกับผมได้นะ
อันนั้นมันอันนั้นมันมันคือแก๊งป่ะครับ
อืมเป็นผมพูดในตามที่ผมเป็นประชาชน แล้วก็คุณสเก็ตเป็นแก๊งครับ ผม
อ่ะ
สอบถามไปประมาณนี้
เข้าใจนะครับ แต่แต่อย่างที่ผมบอกก็คือการที่ที่คุณเป็นโจรอ่ะ แล้วถ้าคุณไปแจ้งความอ่ะ ผมไม่ไม่รู้ว่าคุณเป็นโจรหรือไม่ใช่โจร แต่สุดท้ายคุณไปแจ้งความแล้วก็จริง แต่น้องผมอ่ะมันมันโดนคดีปล้นอ่ะ แล้วมันเป็นคุณนะที่ที่มันเป็นประชาชนอ่ะ
อืมถ้าเรื่องผมเป็นโจรน่าจะตัดได้เลยครับเพราะว่าผมไม่มีอาวุธ
ผมก็ไม่รู้อะครับแต่สุดท้ายคุณก็ถ้าคุณไม่เป็นไม่มีอาวุธคุณก็ให้รถให้รถคันนี้กับโจรไปปล้น
แต่ถ้าผม
คุณก็เป็นส่วนเกี่ยวข้องกับโจรเหมือนกัน
อืมก็มันเป็นส่วนที่โดนขโมยอะครับผม
อืม
ครับอ่ะแล้วถ้าเรียกเรียกเท่าไหร่ครับ
สิบ M ครับ
อืมน่าจะไม่ได้ครับ
ถ้าไม่ได้พวกผมเจอคุณที่ไหนผมก็กระทืบคุณที่นั่น
อืม
ไม่ว่าคุณจะมาที่ไหนหรือที่ไหนคุณก็ก็ก็โดนพวกผมกระทืบตลอด
ลองไปคุยสภาไหมครับ
คุยสภาทำไมครับ คุณเป็นประชาชนนะ สภาสภาเขาไม่น่าช่วยอะไรคุณนะครับ
เอ่อลอง
หรือว่าคุณมีแกงแล้ว
อ๋อไม่ครับลองโทรไปถามก็ได้นะครับ คือผมเป็นประชาชนก็จริงแต่คุณเป็นแก๊งที่ขึ้นตรงกับสภา
เขาก็ไม่ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องคุณระหว่างผมครับ ผมไม่มีเรื่องระหว่างแก๊งครับ
อ่าแต่เขาควบคุม
ควบคุมอะไรครับ
ควบคุมแก๊งให้อยู่ในกฎได้นะครับ
แล้วคุณเป็นแก๊งหรือเปล่า
ผมไม่ได้เป็นแก๊งครับ
อ้าวแล้ว
ก็รถก็รถคุณมัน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 หลุดมาปล้นโดนน้องผมอ่ะคือผมแล้วผมจะให้ผมทำไงอ่ะ
แล้ว คุณจะเรียกผมไปสภาเหรอหรือไง
อ่าใช่ครับใช่
มัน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 เรียกเรียกไปไม่ได้นะครับ
ได้ครับมันสามารถให้ประชนอ่าให้ประชาชนให้สภาช่วยไกล่เกลี่ยได้ครับ
อันนี้คือไปฟังมาจากไหนครับอ่ะ
มันก็อยู่ในกฎประเทศนะครับผม
ประชาชนสามารถเรียกสภาได้เหรอ
ให้สภาช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องได้
หึ
ตู้กระเป๋าอะไรครับการส่งเงิน สภาไหนครับเนี่ยสภา เอ็ม ดีป่ะ
ผู้หญิงคนนี้ที่เกี่ยวเขามา
ถ้าสภา เอ็ม ดีไก่เกลี่ยพอได้อยู่สักห้าสิบใบร้อยใบก็ได้แต่ถ้าแต่ถ้าสภาก็ไม่น่าช่วยอะไรนะ
อ่ะลองลองดูก็ได้นะครับ
ลองดูอะไรครับ
ไม่ครับลองลองไปคุยดูก็ได้นะครับ
คุยทำไมครับ ก็เนี่ยผมเรียกคุณมาคุยตรงเนี้ย
หกเจ็ดศูนย์ครับ
เลขหกหนึ่ง
ก็ผมถึงบอกคุณไง สิบ เอ็ม แต่ถ้าคุณไม่จ่ายคุณก็มีปัญหากับผมตลอดผมเจอที่ไหนผมก็แค่แทงคุณแค่นั้นเอง
เอาง่ายๆเลยครับสิบ เอ็ม จ่ายไม่จ่ายแค่นั้นแหละจบ
สามเก้า
สิบ เอ็ม จ่ายไม่จ่ายครับ เราทำตรงๆได้ใจความ ฮัลโหลครับ
จ่ายไม่ได้ครับ
จ่ายไม่ได้ก็นั่นแหละแต่จ่ายไม่มีในหมู่โจรเว้ย
เออ ดูที่มันมีมันมันมีอะไรปะ มันมีอาวุธอะไรปะ
แล้วของในตัวก็นั่นอ่ะได้หมดอ่ะ
เจอที่ไหนก็กระทืบมันที่นั่นอ่ะ
ได้ ดึงมาให้หมดเลยพี่มีอะไรอ่ะ
จบบ้างดิขอจบบ้างดิโหขอจบบ้างดิ
โหพี่เกตอิ่มเลยเนาะแสนกว่า
แต่ถ้ามัน ถ้า ถ้าถ้ามันไม่จ่ายใช่ไหมก็
ก็เอามันเรื่อยๆแค่นั้นอ่ะ
เออเจอมันที่ไหนมึงก็กระทืบมันเรื่อยๆแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันมี power มากพอที่มันจะไปเรียกสภาก็ให้มันไปเรียกสภา
เหมือนเหมือนมันโง่เนาะมันเป็นประชาชนจะให้สภาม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 าช่วยอะไรอ่ะสภาเขาต้องช่วยแก๊งดิก็รถมึงไปโดนรถปล้นโดนแก๊งอ่ะ
เออประชาชน
อันนี้คืออะไรอ่ะขอเล่าหน่อย
อืมยาสลบเปียก
โทษโทษโทษพี่
นะ เจอที่ไหนค่อยค่อยกระทืบมันที่นั่นอ่ะ จำรถไว้ด้วยนะ อย่ามันเปลี่ยนรถเปลี่ยนเสื้อผ้านะ
มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วพี่
เออ
มันเป็นประชาชนมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะ
กินกินข้าววะเปียก
โหเจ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 นี่เองที่เอาข้าวไปหมด
กินข้าวอะไรผม
กินข้าววะกินไก่อยู่เนี่ยกินวะ
เลย
โอ้โหกินกินไก่แล้วเหรอ
เอออายุกินจริงอ่ะ
ขอกินข้าวมันไก่ได้ปะล่ะ ช่วงนี้ไดเอทอยู่อยากกินแค่ข้าวกับไก่ได้ไหม
ได้ หิวข้าวป่ะเปียก
หิว
หิวอะไรหิวอะไร
ป๊าป๊าหนูไปไหนเนี่ยหนูอยากกินข้าวเนี่ยป๊าป๊า ป๊า
อะไร
<laughs>
ไม่มีปลาเฮียอะไร
โทษโทษ
ไอ้เฮียปลาป๊า กูอยากรู้เหมือนกันทำไมถึง
ไอ้มี่ยังไงเนี่ยมีไปปะเนี่ยโอ้ขวยมีแม่ง
ฮัลโหลครับ
เออเรากินเจ็ดอันเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
อ่าสภาอันนี้ผมถามหน่อยว่าเมื่อกี้ผมมีมีปัญหากับประชาชนอะ
อ่า อ่าฮะ
เขามาขู่ผมเขาบอกว่าให้ผมไปสภา
อ่า
อันนี้คือ
เรื่องอะไรปัญหาเรื่องอะไร
คือสภาสภา
คือถ้าถ้าสมอ่า
สภาจะช่วยเหลือประชาชนด้วยเหรอ
อ่าอ่าพูดก่อนนะ
ถ้าหมายถึงยังไงนะ
อันนี้
ช่วย
ช่วยช่วยไกล่เกลี่ยกับประชาชนด้วยเหรอสภาช่วยไหมอะ
ปกติถ้า อ่ามีเรื่องกับประชาชนเนี่ยถ้าประชาชนมาหาเรื่องแล้วแก๊งโดนอย่างเงี้ย แก๊งตีไม่ได้ไกล่เกลี่ยให้ครับ นอกจากว่าแบบจะแก๊งจะอยากให้ไกล่เกลี่ยให้
ใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นที่ผมเคยมีปัญหากับคนชื่ออาตู้ใช่ไหม สภาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่ใช่ปะ
อืม ใช่ถ้าถ้าประชาชนอะไรเงี้ย ประชาไม่ได้ช่วยอะไรนะ ประชาชน
อืมเพราะเพราะสุดท้ายเขาเป็นประชาชนถ้าเขามีปัญหากับผมอ่ะเขาก็ต้องรับรับความเสี่ยงที่ต้องมีปัญหากับประชาไอ้ยกับแก๊งจริงไหมครับ
แล้ว อ่าอ่าใช่แต่เรายังห่อเขาไม่ได้นะ
อืมอืม อ่าครับครับผมผมไม่ไม่ไม่ได้ห่อ
อ่าแต่เพราะว่าต้องต้องผมจริงๆคือถ้าจะห่อหรือว่าอะไรเงี้ยผมผมต้องรู้สืบเรื่องก่อนว่าเรื่องเป็นไง
อ่ะถ้าสมมุติถ้าผมจะห่อเขา
สมควรไหม
ผมไม่ห่อเขาดีกว่าผมเจอที่ไหนผมแค่กระทืบเขาแค่นั้นพอเพราะว่า มัน
อ่า
มันมันมีเรื่องที่ว่าอ่ะผมผมขอถามเรื่องนี้นะ
อันอันนี้อันนี้คือจะเล่าเล่าเรื่องให้ฟังใช่ไหม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
โอเค
คืองี้ ถ้าแก๊งกับแก๊งเวลาจะตีกันแล้วถ้าเป็นโจรเขาต้องเอาหลักฐานหลักฐานจากตำรวจแล้วเอาไปให้สภาถูกต้องไหม เพื่อที่จะได้รู้ว่า เพื่อที่จะได้ตีหรือไม่ตีถ้าเขาแจ้งความแล้วก็ไม่สามารถไปไปตีเขาได้สภาก็จะให้ให้ไม่ให้ตีถูกต้องไหมครับ
หมายถึงว่าถ้ารถเขาหลุดแล้วไปแจ้งความว่ารถหลุดอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าใช่สภาก็จะไม่ให้ตี
อ่าใช่ ใช่ถูกต้องครับ
อ่าโอเคครับแต่อันเนี้ยคือเป็นประชาชนประชาชนคือผมอ่ะไม่ต้องการหลักฐานคือผมอ่ะแค่ไปเช็คชื่อว่าเป็นว่าเป็นประชาชนคนเนี้ยเขาเอารถคันเนี้ยไปให้โจรเขาโจรเขาปล้นอ่ะคือเขาไปไปกับโจรอะไรเงี้ย
อ่า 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 อ่า
อ่าเสร็จผมอ่ะรู้ว่าคันเนี้ยเป็นของใครผมก็แค่กระทืบเขาเองครับแค่นั้นเองไม่ไม่ได้เกี่ยวกับสภา
ไม่เอ้ย เขาแจ้งความหรือเปล่าคุณสเก็ตถ้าเขาแจ้งความเนี่ยเขาก็ไม่ได้ผิดนะ
ไม่ไม่ไอไอไอแจ้งแจ้งแจ้งความอ่ะผมผมอ่ะไม่ไม่ได้ติดแต่สุดท้ายอ่ะคือรถเขาหลุดอ่ะ
ทีนี้ ถ้าถ้าถ้าคุณสเก็ต ไป
คือเขาก็ต้องรับผิดชอบ
คืออย่างที่ผมบอกขนาดแก๊งผมยังไม่ให้ตีเลยเรื่องนี้แต่ว่าพอเป็นประชาชนก็ยิ่งแล้วใหญ่ถูกไหมเพราะว่าอันเนี้ยคือมันจะเข้าข่ายประเด็นนะนะมันไม่ใช่อะไรหรอกมันจะมันจะเข้าข่ายผิดกฎเรื่อง ห้ามแก๊งไปหาเรื่องแบบกดขี่ประชาชนไง
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้กดขี่นะคือเขาเป็นเจ้าของรถเลยนะครับ
งงไหมครับ ใช่ใช่แต่เขามีการแจ้งความนี่ถูกไหมถ้าถ้าตามที่พูด
อืม ไม่ถึงใช่เขามีความการแจ้งความก็จริงแต่ตอนที่ตำรวจเรียกอ่ะคือเขาก็ไม่ได้มาหรือเขาก็หายหายไปอ่ะคือเขาเขาไม่ได้มาหน้างานตรงนั้นเลยครับถ้าเขาแจ้งความเขาบริสุทธิ์ใจจริงเขาก็มาตั้งแต่ตอนที่ตำรวจเขาเรียกแล้วดิ
ใช่ อืม
ใช่ถ้าสมมุติว่าเขาบริสุทธิ์ใจจริงเขามาตั้งแต่ตอนที่ตำรวจออกออกประกาศหมายเรียกสิไม่ได้ออกประกาศหมายจับสิ แต่แต่นี่เขาเขาเขาเป็นหมายจับอะแล้วเขาผมผมก็ไม่รู้สิว่าเขาเขาต้องการไงถ้าเขาเอารถไปให้โจรใช้อะครับต้องทำไงอะ จริงไหมแต่คือผมไม่ต้องการหลักฐานตรงนั้นเพื่อที่จะไปตีไง แต่ตอนนี้คือเขามีเขามีปัญหากับผมที่รถคันเนี้ยไปปล้นโดนแก๊งของผม
อืม เออเอาจริงๆก็อย่างที่ผมบอกครับเรื่องเรื่องถ้าสมมุติว่ามีการแจ้งความหรือว่าอะไรทีเนี้ยความผิดตรงนั้นมันจะแบบลดลงหรือว่าเขาอาจจะไม่ใช่ผู้ที่ใช้รถเอง
อันอันนั้นก็คือเขาก็ต้องหาหลักฐานที่ที่ว่าเขาอยู่กับใครหรืออะไรมันก็ต้องเป็นตามตาม
ครับ
story ของผมนี่ ถ้าเขาอยู่อยู่กับใครอยู่ตรงไหนเขามีหลักฐานที่เขาอยู่
ใช่อ่ะก็คือถ้าถามถ้าถามผมไงผมก็อันนี้ผมก็กำลังจะบอกว่าถ้าถามผมก็คือแบบนี้แค่นั้นเองก็ นั่นแหละสุดท้าย สุดท้ายแล้วอันเนี้ยคือถ้าถ้าเขามาบอกผมผมก็คงจะต้องคุยต่อ อ่ะงงไหม ไม่งงเนาะ
ยังไงนะครับ
คือถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องที่ว่าเป็นการที่แก๊งไปกดขี่ประชาชนจริงๆ
อืมอืมแต่แต่
ก็อันนั้นเราอาจจะต้องคุยกันต่อแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องตาม story ปกติ
อืมอืม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะผมผมก็คงจะไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรครับ
ใช่ใช่ครับอันนี้มันมันมันเป็นตาม story ปกติอยู่แล้วเพราะเขาก็ยอมรับเหมือนกันว่าเขาอะ
อยากรู้มากว่าชีวิตจริงเป็นคนแบบไหน
เบิกรถมา
อืม
ใช่ครับ คือเขาเขาเบิกเบิกรถมาแล้วเขาบอกว่าเบิกรถมาให้น้องน้องเขาใช้แล้วเขาอะ
อ่า
ก็ไม่อยู่ในประเทศแล้วเขามาอีกทีหลัง หลังหลังหลังประเทศลีอีกรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วผมถามหน่อยว่าการแจ้งความคือมันต้องเจ้าของแจ้งไม่ใช่เหรอครับ
จริงๆคนที่ เรียกว่าอะไรอะทำหลุดมันมีแจ้งความทำหลุดไปแล้วอะมันก็ มันก็สื่อแล้วว่าว่ารถที่ใช้อยู่ไม่ใช่ตัวเจ้าของแน่นอน ว่าไงครับวันเทน เนี่ย ไม่ไม่มีใครอยู่เลย ใช่ใช่ใช่
อืม เข้าเข้าใจครับแล้วแล้วอย่างงี้คือสภาจะเข้ามามามาไอ้นี่ไหมมายุ่งเหรอหรือว่าไงครับกับเรื่อง เรื่องนี้
แล้วอย่างที่บอกครับถ้าเป็นการกดขี่ประชาชนก็คงจะเข้าไปยุ่งอยู่ครับ
แล้วแบบนี้คือเขาเรียกกดขี่ไหมครับผมถามหน่อย
ที่เนี่ยอยู่ที่ต้นเรื่องเนี่ยแหละว่าเราตีเขาเพราะอะไร
ก
ไป็ตีเพราะว่าเรื่องที่ว่ารถรถเขาหลุดแล้วเขาแจ้งความไปแล้วด้วยเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่เหมาะหรอก มันก็จะถือว่า เรา เรียกว่าอะไรอะ
เข้าใจแต่แต่แจ้งแจ้ง
เหมือนเออเขาเขาเขาเจตนาเขาแจ้งความไปแล้วเรียบร้อยแล้วคือ
เขาเจตนาเขาแจ้งความไปใช่แต่ตอนที่ที่เขาแจ้งความไปอะมัน
ใช่
มันช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกับ คือหลักฐานตรงนั้นอะคือมันมันสามารถเอามาตีเป็นไอ้นี่ได้อะจริงไหมล่ะแต่อันนี้มันคือ story ประชาชนกับแก๊งนี่ผมจะต้องเล่า detail ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะจริงๆเราควรจะเข้าใจอยู่แล้วว่าที่ผมจะสื่อคืออะไรอะถูกใช่ไหมล่ะเราเข้าใจอยู่แล้วเราเข้าใจอยู่แล้วเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าแก๊งกับแก๊งก็ยังไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าประชาชนกับแก๊งแบบนี้โดยที่ประชาชนเป็นฝ่ายที่แจ้งความเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้หรอกนะคืออันเนี้ยไม่ใช่อะไรผมก็แค่จะบอกบอกไว้ก่อนจะได้ไม่รีบตัดสินใจทำอะไรไปก่อนไงคือเผื่อถ้า
ผมไม่ได้ห่อเขาแต่ผมมาเรียกเขามาคุยที่แลนด์พอเรียกมาคุยแต่เขาก็บอกว่าเออเขาอะเบิกรถให้น้องจริงแล้วก็ถามว่าจะทำยังไงแต่ผมก็เรียกค่าเสียหายไปแต่เขาบอกเขาให้ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นอะขอแบบไปคุยที่สภาได้ไหม
ยังไม่ได้ทำอะไร อืม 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 อืม
เออผมก็เลยให้น้องน้องก็เลยแทงเขาไปแล้วผมอะก็เลยดึงดึงเงินเขามาน่ะมีอยู่แสนกว่ามีกล่องซ่อมมีอะไรแค่เนี้ยประมาณนี้ คือตกลงกันตรงนี้แล้วมันมันไม่โอเคเออมันไม่ได้ไงเพราะเขาก็บอกอยู่ว่าเออตามตามหลักแล้วอะคือรถผมมันหลุดแต่ผมอะไปแจ้งความแล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าน้องอะเอารถไปหรือว่าอะไรเงี้ยคือสุดท้ายอะมันมันคือคนเนี้ยมันมาปล้นผมแค่นั้นเองผมก็ต้องตามตามถ้าตามตามหลักของผมผมก็แค่ตามหาเจ้าของรถ
อืม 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 อืมเข้าใจอยู่เรื่องตามหาเจ้าของรถแต่ทีนี้เจ้าของรถก็แจ้งความแล้วอะผมก็ไม่รู้สิผมจะพูดยังไงดีล่ะ
อืมก็คือเรื่องนี้ก็คือจะไปยุ่งยุ่งเกี่ยวกับกับประชาชนไม่ได้เหรอ
อืม ถ้าถามว่าอย่างนั้นไหมก็ใช่ครับว่าถ้าเรื่องนี้เนาะถ้าจะตีเขาเพราะเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ได้หรอก
อืมอืมก็คือผมก็คือต้องปล่อยเรื่องนี้ไปว่างั้นใช่ไหม
นะครับ ใช่ใช่
อ่ะแล้วที่ผมแทงเขาแล้วก็เอาของเขามา
มันจะกลายเป็นว่าเราปล้นในคราบแก๊งไงอาจจะต้องควรจะคืนของที่ปล้นหรือเปล่าเราควรจะไปจัดการกับเขาไหมอันนี้
ได้ได้ถ้าสภาว่างั้นผมก็จะไม่ไม่ยุ่งแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
นี่ครับ
อืมอืมอืมไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไอ้นี่มันไปไอ้เจ
อืม
มึงมีเบอร์เบอร์มันปะเอาเดี๋ยวเอาเงินไปคืนมันก็ได้ปะสภาบอกว่ามันแบบ
ฮะ
มันไม่รู้อ่ะมันไม่เป็นไรหรอกมันบอกสภาบอกไม่ได้อ่ะถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วแต่ที่สภาตัดสินเลยละกันถ้างั้นอ่ะ